โดยเฉพาะการปฏิบัติเนาะ เพราะวัดเรามุ่งไปสู่หนทางแห่งความดับทุกข์นะ หนทางแห่งการปฏิบัติ เนาะ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ผู้เห็นโทษเห็นภัยของวัฏสงสารเห็นโทษเห็นภัยของ กิเลสตัณหา ก็จะมุ่งไปสู่มรรคสู่ผลเนาะ ฮะ เพราะฉะนั้น เนาะ หลวงตาพูดตลอดว่าทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ ธรรมะเนาะเป็นเรื่องของเราทุกคนเป็นเรื่องของชีวิต นะ ถ้าพวกเรานะ ดูแลตัวเองดูตัวเองเนาะอยู่กับตัวเองให้มากๆนั่นแหละเรียกว่าการปฏิบัติธรรมเรียกว่าภาวนา เนาะ เพราะฉะนั้น ส่วนมากเราจะ วิ่งไปตามสัญญาอารมณ์นะความคิดปรุงแต่งต่างๆนานาเนาะ ไปเลยรอบโลกรอบสงสารเนาะ ส่งจิตออกนอก เพราะฉะนั้นเมื่อเรากลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเราก็จะอยู่ปัจจุบันธรรมได้ เราก็จะเห็น ว่า ความคิดความรู้สึกนึกคิดเนาะ เป็นตัวที่ลากจูงเราออกไปข้างนอก ปรุงแต่งต่างๆนานา เรียกว่าเข้าไปอยู่ในสมมติ เนาะ เพราะฉะนั้นการภาวนาคือการพัฒนาจิตใจตัวเองพัฒนาสติ ให้สติมีกำลังเนาะได้เห็นโทษเห็นภัยของจิตใจตัวเองเนาะ โดยไม่ได้มองออกข้างนอกนั่นแหละเรียกว่า มรรคเข้าไปสู่แห่งมรรคการเดินมรรคเดินวิปัสสนา ลมหายใจนี่แหละเป็นตัวสมถะเนาะเป็นตัวสมถะ ส่วนสติส่วนดู ความรู้สึกนึกคิดเรียกว่าวิปัสสนา เพราะฉะนั้นอานาปานสติมันรวมทั้งสมถะและวิปัสสนาด้วย เนาะดูลมตัวเดียวเนาะเข้าออก ได้ครบทั้งหมดศีลสมาธิปัญญาเนาะ เพราะฉะนั้น พวกเราชาว ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มุ่งไปสู่มรรคสู่ผล จะเห็นสังเกตว่าวัดเราเนี่ย หลวงตาทำไมไม่รับกฐินไม่รับพระป่า ไม่มีตู้บริจาคคืออยากตัด นะจะตัดความกังวลตัวนี้ นะ ไม่ให้ไปคลุกคลีอยู่กับ สิ่งพวกนี้มากจนเกินไปเนาะ เรามีอะไรเราก็กินเราก็ฉันรวมกันมีอะไรก็แบ่งกันกินเนาะแค่รักษา เวทนาคือความหิวทางโลกทางกายเฉยๆเนาะ ส่วนจิตใจเราเนี่ยต้องมุ่งไปสู่ธรรมะ อาศัยศีล อาศัยธรรม เพื่อเป็นเครื่องบำรุงจิตใจเนาะ ให้จิตใจไปสู่แห่งความสงบระงับย่มเย็นเนาะ เมื่อคืนนี้หลวงตาก็เพิ่งเดินทางมาจาก โคราชมาถึงตอนประมาณ ค่ำๆเนาะ โอ้ก็รู้สึกนะ บางครูบาอาจารย์ก็แวะไปค่ายทหารนำสิ่งของไปมอบให้ทหารตรงจุดนั้นจุดนี้ ทั้งศูนย์อพยพตอนนี้ มูลนิธิ หลวงตาสินทรัพย์ ก็อยู่ในหน้างานอยู่เนาะ โดยนำรถนำ เครื่องอุปโภคบริโภคนะไปแจกจ่ายไปมอบให้ ศูนย์พักพิงต่างๆไม่ว่าจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลเนาะ ซึ่งเราทำอยู่ตลอด24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้สแตนบายอยู่หน้างานเลยยังไม่ได้กลับเข้ามา ฐานเนาะ นี่เห็นไหมนักรบเรารบอีกแบบหนึ่งเนาะรบกับความอดอยากรบกับความหิวโหยโดยนำสิ่งของต่างๆเนาะ เข้าไปมอบให้ เนาะ พวกเราเนาะ มีแต่ความเมตตามีแต่ความให้เป็นผู้ให้เป็นผู้จาคะไปทำไปพร้อมๆกัน ทานศีลภาวนาเนาะ มีอะไรไหมปาน็อต
ครับหลวงตามีคำถามจากทางบ้านครับ คุณโผล่จากหลุมเขา พิมพ์ถามว่าไอ้ ผู้นำทางกัมพูชาครับฮุนเซนฮุนมาเน็ตขาดหลักธรรม ข้อใดบ้างครับหลวงตา
ขาดทุกข้อ นะขาดทุกข้อเนาะ อย่าไปว่าหลักธรรมเลยมันขาดทุกข้อ เนาะ เนาะ มันไม่มีคำว่าธรรมะไม่มีคำว่าเมตตาหรอกนะ เนาะ กูไม่อยากพูดมากเดี๋ยวจะหาว่ากูเป็นโฆษกรัฐบาลอีกเนาะ ไปแย่งงานเขาเนาะ
ขอการหลวงตาครับแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์บางท่านก็โพสต์ว่าทำไมไม่มีพระ ออกมาพูดถึงเรื่องสันติภาพเลยช่วงนี้นะครับ อยากขอความเห็นหลวงตาหน่อยครับว่าทำไมไม่มีพระออกมาเรียกร้องสันติภาพครับหลวงตา
มึงไม่มีหูไง กูก็พูดธรรมะนี่แหละสันติภาพ จริงไหม พูดถึงเรื่องการรักษาศีลไม่เบียดเบียนนี่แหละคือสันติภาพก็พูดถึงเรื่องธรรมะนี่แหละคือสันติภาพ บางทีมาพูดเรื่องสันติภาพเฉพาะเราก็ไปเบียดเบียนคนอื่นหาว่าเราดีคนอื่นไม่ดี ธรรมะก็พูดนี่แหละคือสันติภาพ พูดอยู่ทุกเวลาทุกวันพูดธรรมะนี่แหละคือสันติ ยุติธรรม เพราะฉะนั้นถ้าไปพูดว่า อยากเรียกร้องอย่างนั้นอย่างเงี้ย มันไม่ได้มันไม่ใช่วิสัยของสมณะสารูปจริงไหม เดี๋ยวพระออกไปก็จะหาว่าพระยุ่งการเมืองการนั่นการนี่อีก จริงไหมล่ะนี่พูดธรรมะนี่แหละคือสันติภาพนะ ถ้าคนมีศีลไม่เบียดเบียนสันติภาพไหมล่ะ ฮะ ถ้าคนมีคุณธรรมเนี่ยมีแต่ให้เนี่ยมีแต่เอาไปให้มีแต่ช่วยเหลือเนี่ยสันติภาพไหมล่ะ ฮะ คนเราบางทีมีแต่เรียกร้องอยากให้คนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้มึงทำอะไรมั่งตื่นเช้ามามึงเคยแบ่งให้เพื่อนบ้านใกล้ๆมึงกินหรือเปล่า ฮะ มึงมีแต่เรียกร้องจากคนอื่นนั่นน่ะกิเลส อะ ตื่นเช้ามามึงคิดจะให้ไหมคนข้างๆบ้านมึงอะนะ แล้วก็มาเรียกร้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่เยอะจริงไหมมันต้องดูตัวเองก่อนเนาะนี่กูก็พูดเรื่องสันติภาพนะ จริงไหม มึงนั่นกำลังพูดเรื่อง แตกแยกแล้วกับกูเนี่ย พูดแล้วกูขึ้นเลยนะเห็นไหม <laughs> จริงไหม แหมตื่นมาไม่ทำหาอะไร ไปเรียกร้องจากคนนั้นคนนี้มึงคิดจะให้คนอื่นไหมล่ะ ตื่นมาก็คิดจะให้คนอื่นแล้วนะจะไปเรียกร้องอะไรกูก็ให้อยู่ตลอดเวลา ให้กำลังใจ นะ มีอะไรก็แบ่งไปหมดนั่นนะมิแต่จะให้นี่แหละสันติภาพ นะไม่เบียดเบียนเห็นไหม เพราะฉะนั้น ขอให้เข้าใจเรื่องธรรมะธรรมะนี่แหละคือสันติภาพคุณธรรมค้ำจุนโลกเห็นไหม ศีลธรรมไม่กลับมาโลกอาจจะวินาศเพราะศีลธรรมมันไม่กลับมาไงมันถึง ซัดกันอยู่เนี่ย ฮะจะไปพูดถึงว่า มึงลองนะดูชื่อนะ มึงรู้ไว้ว่าคำว่าหุ่นเนี่ย หุ่นเนี่ยถ้าภาษาอีสานเนี่ยหุดไงหุ่นไง จริงไหม และเซ็นนี่หมายถึงไม่จ่ายสดไง เข้าใจไหม <laughs> จริงไหมล่ะ <laughs> มึงจะไปเอาอะไรกับมันจริงไหมล่ะ ทั้งหุ่นทั้งเซ็น เข้าร้านไหนเขาก็ไม่ให้เข้าแล้วกลัวไปเซ็นเนาะจะไปพูดอะไรมากเนาะ เนาะเพราะฉะนั้นหลวงตาบอกว่าอย่าไปเรียกร้องอะไรจากใครเลยนี่แหละคือสันติภาพมีแต่ให้มีแต่ความเมตตาไม่ว่า ประชาชนของเขมรเขาก็ชีวิตหนึ่งไทยก็ชีวิตหนึ่งเราต้องแยกแยะให้ดีเนาะ นั่นแหละคือสันติภาพนะ ส่วนผลประโยชน์มันเป็นเรื่องของการเมือง เห็นไหม รักษาผลประโยชน์ การรบก็เป็นเรื่องของทหารจริงไหม ส่วนความเงียบก็เป็นเรื่องของรัฐบาล จริงไหม ส่วนกูไม่ได้เงียบกูก็พูดเรื่องสันติภาพอยู่ทุกเวลาคือพูดธรรมะ จริงไหม เพราะฉะนั้นต้องรู้จักช่วงเวลานี้เราต้องรู้จักให้กำลังใจไม่ใช่ให้กำลังใจดีๆนะ เราต้องดูแลเราต้องมีน้ำจิตน้ำใจเห็นไหมสันติภาพไหมล่ะ ฮะ นำข้าวปลาอาหารไปที่ศูนย์พักพิงนะ มูลนิธิพระสิ้นคิดเนี่ย3 จังหวัดเลยนะเข้าไปตั้งแต่วันแรกไปก่อนด้วยนะกูจะบอกให้ ฮะ เท่าทุกวันนี้ยังไม่ได้กลับเลยนะมึงรู้ไหมว่า กูต้องใช้งบประมาณด้วยตัวเองกูไม่ได้ไปเบิกรัฐบาลนะ กูจะบอกให้ วันละ50,000 บาทนะ นี่จิบจิบเลยนะสามหน่วยงานน่ะ3กู้ภัยและก็ซื้อกับข้าวไปอีกซื้ออาหารอีกสารพัดสารเพ วันหนึ่งหลายแสนบาทนะเห็นไหม อันนี้เมื่อเพื่อสันติภาพไหมล่ะ ฮะ จริงไหมล่ะ มึงทำอะไรมั่งกูถามมึงหน่อย นะจำไว้กูทำอยู่ตลอดปีตลอดชาติ ฮะ มึงไปดูเจ๊เนี่ยนะ กูได้อะไรมากูไม่เคยอยากได้อะไรอะโลกกูยังไม่อยากได้เลย จริงไหม กูทำไปเพื่อสันติภาพทำไปเพื่อมนุษยธรรมทำไปเพื่อธรรมะ ทำไปเป็นคุณธรรม เห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะนี่ไม่ได้ไปเรียกร้องจากใครนะพูดให้ฟัง นะถ้าตัวเองมีแต่พูดอย่าดีแต่ปาก ดีมันต้องดีให้ถึงใจนะจำไว้ กูว่าจะไม่ให้พรเลยนะถ้ากูขึ้นขนาดเนี้ย เอาให้ก็ได้ <laughs> เอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะจมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา ยันโดปรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาลนาสีริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ